เอาละนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม วันนี้ก็จะมาทำคลิปสุ่มกาชาโคโรโบใหม่ ชื่อโคโรโบหน่วยผจญคนไฟลุกนะครับ ก็ อยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ผมก็อยากได้ทั้งหมด 4 ตัวเลยครับ โดยอยากได้มีรูบี้ทั้งหมด 1,200 กว่าๆนะครับ ซึ่ง จะสุ่มได้ประมาณ 4 รอบนะครับ ผมก็ อยากได้แบบว่ารอบละตัวเลยครับโอ้โหแต่คงฝันไปเองนะครับโอ้โหรอบนี้ต้องมีเกลือ เพราะไม่ได้มีเพิ่มโอกาส มาไม่เป็นไรแต่เรามาทำคลิปเพื่อความสนุกสนุกเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนอื่นเราก็มาดูเกียร์กันด้วยดีกว่าเกียร์ก็จะเป็นเกียร์โอ้โหผ้าคลุมศีรษะของไอริส เสาธงนักดับเพลิงของ เบนิมารุนะครับ หมวกของมากิ เป็นเกียร์ที่ดีมากนะครับ มีรถแร่โอ้โห รถแร่ทั้งสองชิ้น ผมก็อยากได้ทั้งหมดเหมือนกันแต่ไม่มีตังค์มา เอาตัวละครกันดีกว่ามา ครับก่อนจะเปิดก็อย่าลืมฝากกด like กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาเปิดกันได้เลยนะครับ เมื่อกด subscribe ผมเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเปิดรอบแรกกันเลยดีกว่าครับ มาเลย ตัวนี้ก็ถือว่าโหดใช้ได้ ผมอ่านความทักษะของมันมาแล้ว แล้วก็มันเป็นตัวแท้งยืนใกล้เลยนะครับ ผมก็อยากได้เหมือนกันเอาไปแท้งให้ทีมผม แถมอีกอย่างใช้แร่ก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าตัวหลักเนี่ย ตัวหลักใช้ตั้ง 2,000 มา ถ้าพร้อมแล้วไม่พูดมากรีความเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่ง สองเอาตัวที่สองก็ ไปเลย จงมา จงมา ตัวไหนก็ได้ขอสักตัว เอาไว้เก็บสะสมก็ดี มา มามารอบแรกมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับโอ้โหนี่ยิงเงินก็ถือว่าใช้ดีอยู่แต่ก็ไม่เท่าดาวินชีนะครับมา อีกรอบมาโอ้นักตามโมจิเออเหือตัวนี้ ตำนาน มาได้แล้วเบนิมารุโอ้โห อยากชื่อขอแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ตึ๊บ นี่มา ต่อไปก็ อีกรอบมาโอ้โหไอ้ไม้มาได้ไงไอ้ไม้ดำมาเกลือทยอยโอ้โหได้มาแล้วสองตัวมากิแคปหน้าจอย นี่ได้มากิไม่อยากจะเชื่อ มา มาโอ้โหไม่ได้ได้ยังไงเนี่ย โอ้โห แคปหน้านี้ไว้ดีกว่าหน้าสวยๆบอกแล้วว่าตัวไหนได้ตัวนั้นโอ้โห มาแต่ผมทำเพื่อความสนุกไงตอนนี้ก็เหลือรูบี้อยู่ประมาณสัก 900 ได้อีก 3 รอบ เอาอีกสัก รอบหนึ่งมาเราก็จะไปเปิดเกียร์กันดีกว่ามา ลุ้น 1 2 3มาหวังว่าจะได้ตัวเอกเพิ่มมานะครับมา1จงมาจงมา มาตัวเอกของเราจงมา มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันกำลังมา มาแล้วโกเวลโรสแชมเปญนะครับโอ้โห มาโอ้โหเมอรี่มาแล้วรอบนี้เกลือแน่นอนเกลือตามหาว่าแล้วเชียวหมูปัดมาอีกแล้วนักพเนจรมาอีกแล้วโคมิแม่มดเกลือมา เกลือตามมาไอ้ไหม บอกแล้วเมื่อไหร่ที่เมอรี่มาหายนะจะตามมาทันทีนะครับ มาถือว่าเราได้มา2ตัวแล้วเราไม่เอา จริงผมว่าอยากจะเปิดให้หมดเลยแต่ว่า ผมก็ชอบอยู่นะตัวนี้แต่ความสามารถ hyper มันไม่ค่อยหัวนะผมก็เลยไม่เอาได้2ตัวที่ความสามารถ hyper ฟื้นคืนชีพนะครับ โอ้โหถือว่าดวงดีใช้ได้เลยนะครับมาเราก็มา หากันที่เกียร์อยากได้2อันหลังนี้ครับอันไหนก็ได้2อันหลังนี้หรือว่าได้ทั้ง2อันก็ดีเลยครับมัน1 2 3ไปเลยจงมา จงมาคุณธรรมอันล้ำค่า พร้อมกับหมวกไม่หมวกแน่นอนหมวกไม่หมวกไม่หมวกมาโอ้โหแต่เกลือมาล้วนๆมาอีกแล้ว5ดาว5ดาวรอบนี้ต้องได้แน่นอนได้แต่5ดาวรอบนี้งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วแน่นอนเพื่อ ประเทศชาติจงเจริญเพราะมีเซตนี้เซตในตำนาน มา อีก2รอบ ถ้าพร้อมแล้วมา จงมาตัว R Ranger แต่อยากได้เกียร์ มาโอ้โหเซตเดิมๆเซตเมื่อกี้เลยหรือเปล่าโอ้โห เซตเมื่อกี้ ทำไมเกียร์มัน เกียร์ เกินไปเป้า มาอีกทีเกลือเซตเมื่อกี้เลยครับแค่เปลี่ยนรูปลักษณ์แต่5ดาว5ชิ้น6ดาวชิ้นหนึ่งเหมือนเป๊ะไม่รอบสุดท้าย จงมารอบนี้เกียร์7ดาวจงมาแน่นอนครับ ขอเป็นเกียร์อะไรก็ได้แต่เป็น7ดาวไม่งั้นก็เกียร์6ดาวของคาราโบโอ้โห เซตเดิมไม่ใช่เซตเดิมเซตเดิมแน่นอน ผมว่าแล้วเซตเดิม มาเกลือล้วนๆเลยนะครับโอ้โหเซตเดิมๆเซตเก่าๆเซตเกลือๆมารอบนี้ขอกบ มา จงมา มา7ดาวโอ้โหเกลือโอ้โหไม่หวังอะไรมากหวังแต่เกลือ7ดาวเอาไปย่อยสลาย มา ไปดูทีมของเรากันดีกว่า ดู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  โอ้โห ก็ไม่อยากจะโม้เยอะ แต่ได้มาตั้งหลายตัว ตัวไหนก็ได้ แต่ตัวนี้ ผมชอบตัวนี้สุดแล้ว เหมือนกับว่ามันจะโหดสุดแล้วในโคลาโบนี้ครับ ตัวนี้ก็ถึกใช้ได้นะครับ ดูก่อน จุดยืนอยู่ที่ 40 มา แล้วก็เนี่ยโคนี่เงิน นักพ่นเงิน เอาไปใส่แทนตัวนี้ด้วย โอ้โห ทีมค่อนข้างสวยแล้วตอนนี้ครับ แคปหน้าจอไว้กัน แคปไว้ ทีมผจญคนดับเพลิง มา <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับญาติพี่น้องที่มารับชมด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปของผมก็ฝากกด like กับ subscribe ให้ผมเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ